เนี่ยจอดตรงนี้เลย จอดตรงนี้เลยครับ
แล้วแล้วก็ลงจากรถเลย
ลงลงรถปุ๊บก็ดึงปืนออกมาเลย
หมายหมายถึงคนซ้อนใช่ไหมครับ
ไอ้คนซ้อนนี่คงจะเมาไม่ลง
อ๋อคน
คนขับ
คนขับลงมา
ใช่ครับไอ้คนประมาณหกโมงเย็นนะครับ
ครับยังไงบ้างฮะ
แกเอ่อมันมีเด็กผู้หญิงปั่นจักรยานมา แล้วก็พม่าสองคนขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนกันมาสองคนมาแล้วก็มาประกบผู้หญิงที่ขี่จักรยาน แล้วก็ผู้หญิงขี่จักรยานก็มาจอดอยู่ตรงนี้ผมก็ยืนอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็ผู้หญิงนั่นเห็นเถียงอะไรกันปุ๊บแล้วก็แกก็ตะโกนเรียกให้ผมช่วย ผมก็ยืนมองจ้องดูอยู่ จ้องดูอยู่เสร็จปุ๊บ แล้วก็ มันเห็นผมจ้องปุ๊บมันก็ขี่รถค่อยๆไปผู้หญิงก็ขี่รถจักรยานหนีไป ปุ๊บทีนี้มันก็วกกลับมา มาจอดตรงที่เสาไฟฟ้าเนี่ยครับแล้วก็ ไอ้ดึงปืนออกมาเลยดึงปืนออกมาหักลำกล้อง
โอ้เห็นเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับหักลำกล้องปุ๊บผมก็ดูครั้งแรกผมจะเข้าบ้านแล้วผมเอ๊ะหลานสาวผมก็นอนอยู่ตรงนี้แล้วแฟนผมก็อยู่ข้างในเนาะ
ครับ
ผมก็เลยกลัวมันจะเข้ามาหาเรื่องผมก็เลยออกมายืนขวางมันตรงนี้ไว้ไม่ให้มันนี่มันเห็นผมไม่กลัวปุ๊บมันก็เก็บปืน
ครับ
เก็บปืนแล้วมันก็เดินเข้ามาหาผม แล้วมันก็พูดทำนองที่ว่าอ่า มันอยากนอนกับผู้หญิง
อืม
ก็เลยถามน้องคนนั้นว่ามันเป็นคำหยาบเนาะ เหมือนอย่างกับว่าขายตัวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แล้วมันก็บอกว่าเข้าใจมันเนาะแล้วมันก็ขี่รถไปเลยครับ
อืม
มีสองคน
ครับ
แล้วก็ รถนี่ผมไปตามเจอละ เป็นของคนขายโรตีเขาเอามาขายให้คนขายโรตี ประมาณถ้าไม่เจ็ดพันก็หมื่นหนึ่งแต่คนขายโรตีบอกว่าจ่ายไปยังไม่ครบจ่ายไปแค่สามพันแล้ววันนั้นมันมากินเหล้าอยู่แถวแถวบ้านเขาแล้วก็ขอยืมรถเขาขี่ออกมา
อืม
ครับผม
คนขายโรตีเขาอยู่ตรงไหนฮะตอนนี้
เขาอยู่ที่เกาะทรายครับ ที่บ้านเกาะทราย
ครับ
ขายโรตีอยู่ตรงหน้าด่านศุลกากรตอนช่วงเช้ากับช่วงเย็น
ครับพี่มีความรู้สึกยังไงฮะหลังจากที่เกิดเหตุแล้วอะ
ก็ ตอนแรกเราก็เฉยๆเนาะแล้วก็มาคิดดูอีกทีเออแจ้งความก่อนดีกว่าก็เลยพอได้รูปได้อะไรปุ๊บก็ไปแจ้งความที่โรงพักเสร็จปุ๊บ แล้วมาอ่าแฟนอะไรก็บอกว่าเอาลงในชุมชนดีกว่าคนเขาจะได้ระวังกลัวแกจะไปทำไอ้อะไรกับผู้หญิงคนอื่นอีก
ครับ
ครับผม